สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan อันนี้เมืองกับดัตค่ะ อันนี้มันเป็น History Centrum เพิ่น Center History เนาะค่ะเนาะก็เมืองน้ำก็มีการล่องเรือเนาะค่ะสะพานหลายหลายเด้อจ้าพากันมาย่างค่ะ อากาศดีเรือก็จอดสุดลูกหูลูกตาเด้อจ้ะเด้อเมืองกับดัตนักท่องเที่ยวหลายเด้อค่ะ ปั่นจักรยานเดิน camper camping เนาะค่ะเนาะเยอะเลยล่ะค่ะ โบสถ์ว่างั้นเถอะทุกอย่างตึกเก่าอะย่างเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะเมืองกับดัต